<laughs> ผมอยากจะดูกับพี่บ้าง
มันทำไมอ่ะ
ดูแก๊สฮะเดี๋ยวจะพาไปดูโจรสุดแสบครับผม
อ๋อ
กลางวันแสกๆครับเขาใช้เวลาเพียงแค่ชั่วกระพริบตาเดียวครับไปขโมยถังแก๊สในบ้านของพี่น้องประชาชนออกไปอย่างหน้าตาเฉยนี่ฮะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพโจรแสบได้ครับดูสิฮะสภาพนี่คือกลางวันแสกๆครับบุกเข้ามาด้อมๆมองๆอยู่แป๊บเดียวครับอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านหลังจากนั้นครับก็เข้ามาในบ้าน
โอ้ย อุ้มไปแล้ว
ปลดสายแก๊สออกแล้วก็อุ้มถังแก๊สออกไปอย่างลอยนวลชาวบ้านที่เขาอยู่แถวๆนั้นเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
โอ้โห ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งแรกเขาทำมาหลายบ้านแล้วถามว่าอยู่ที่ไหนพิกัดบ้านเนี่ยอยู่ที่บ้านบึงทับช้างตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะฮะตอนบ่ายโมงเลยนะบ่ายโมงนะครับย้ำกลางวันแสกๆเมื่อวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมาชาวบ้านระบุว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปีสวมหน้ากากอนามัยใส่เสื้อสีดำเนี่ยอย่างที่เราเห็นในหน้าจอเลยเนี่ยนะฮะใส่กางเกงยีนรองเท้าแตะมาด้อมๆมองๆอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านพอเห็นว่าไม่มีคนอยู่พับก็เลยมุดรั้วหนามที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยเข้ามาขโมยถังแก๊สออกไปอย่างลอยนวลเลยนะครับ
โอ้โห
ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีชาวบ้านบอกว่าอย่างนั้นเจ้าของบ้านบอกว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนร้ายเนี่ยนะฮะเคยเข้ามาในบ้านแล้วก็แอบขโมยเครื่องตัดหญ้าออกไป
อุ้ย
มันคับแค้นใจมากไง
ก็ติดกล้อง
นี่เนี่ยฮะติดกล้องวงจรปิดเลย
ค่ะ
พอติดได้แค่ สามสี่ วันเท่านั้นแหละครับผม
กันขโมยได้เลย
ครับ
<chuckles>
<laughs> คือเครื่องตัดหญ้าไม่หายแต่รอบนี้ถังแก๊สหายครับผม
ขโมยมาเลย ค่ะ โอ้โห
โอ้โหก็เลยนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปแจ้งความแล้วก็บอกด้วยว่าในละแวกนี้นะฮะที่ตำบลจอหอบ้านบึงทับช้างจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยมีขโมยขโจรเยอะมากๆอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาจัดการกับโจรชั่วเหล่านี้หน่อยไปฟังเสียงเจ้าของบ้านกันนะครับ
อืม
เครื่องตัดหญ้าเพิ่งหายไปอาทิตย์ที่แล้วก็เลยเอาเครื่องเอากล้องมาติดอ่ามาติดเสร็จปุ๊บได้สามสี่วันนี่แหละ มาปุ๊บถังแก๊สหายเพราะพี่จะเข้ามาตอนเย็นไง เออมาปุ๊บถังแก๊สหายก็เลยไปเปิดไล่กล้องดูเนี่ย เพิ่งเพิ่งติดได้สามสี่วันเนี่ย มันเกินไปแล้ว
ครับ
อืมทีนี้ชาวบ้านแถวนี้มัน รู้สึกว่ามันจะโดนกันเยอะล่ะ อืมเดินโดนโดนโดนกันเยอะหลายเจ้าอยู่เหมือนกัน
อืม
โอ้คือหลักฐานชัดแจ่มแจ้งขนาดนี้นะครับผม
น่าจะจับได้นะคะ
อุกอาจเหลือเกินนะครับคือก่อนหน้านี้แค่ไม่กี่วันแม่โดนขโมยเครื่องตัดหญ้าก็เลยตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดโอ้โหเดชะบุญจริงๆครับผม
อืม ติดกล้อง ค่ะ มาอีก
จับภาพโจรแสบได้อีกนะครับผมหลักฐานชัดขนาดนี้ครับ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ต้องจัดการครับผมเพื่อให้เกิดความสบายใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับฝากด้วยนะครับผม
ค่ะ อืม แถวนั้นเขาโดนขโมยบ่อย เขาโดนขโมยไปสองถังแล้วช่วงนี้ขโมยขโจรชุมนะคะ
โดนขโมยบ่อย โอ้โห